พบกันอีกครั้งในเดือนสิงหาคม ดวงใครจะเป็นอย่างไรดีร้ายร่ำรวยใครจะได้เป็นเศรษฐีเดือนนี้มารับฟังรับชมในคลิปกันได้เลยครับ มีความทุกข์ที่ไหนอย่างไรดูให้ดีเถิดใต้ความทุกข์นั้นจะมีอัตตาซ่อนอยู่ โอวาทธรรมของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ อัตตาก็คือการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราครับสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ ราศีธนูในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคม ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ มองว่าเดือนเดือนนี้นะครับยังมีเหตุให้ใช้จ่ายในหลายๆเรื่องอยู่นะหลายๆเรื่องนะครับที่มันจะเกิดขึ้นก็จะต้องเกี่ยวกับหนึ่ง ในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองนะในส่วนส่วนหนึ่งนะครับอาจจะไปตรวจรักษาไปตรวจสุขภาพซื้อยาบำรุง ก็จะมีรายจ่ายในส่วนส่วนนี้นะครับนี้เป็นข้อที่หนึ่งก่อน ส่วนต่อมานะครับก็คือในเรื่องของว่ามีเกณฑ์ ที่จะต้องเหมือนแบบต่อเติมนะครับซ่อมแซม บ้านซ่อมรถนะครับอารมณ์ประมาณแบบนี้เข้ามาด้วยนะซึ่งค่อนข้างที่จะ เหมือนเอาเงินเก็บอะนะเอาออกมาใช้นะครับเยอะนิดหนึ่งนะในส่วนส่วนนี้ก็ถือว่า เป็นส่วนที่ ต้องคอยควบคุมนะครับบริหารการจัดการการทางการเงินให้ดีอย่างสมมติไปทำบ้านนะบางทีมันอาจจะเลยจากงบประมาณที่ที่กำหนดไปซ่อมบ้านเนี่ยนะเลยจากงบประมาณที่กำกำหนดไปส่วนส่วนหนึ่งอ่าก็ต้องมีทุนสำรองเอาไว้นะครับถ้าสมมติไปซ่อมรถนะอย่างบางทีไปเจอไงไปเจอเหตุไปเจอแผลอะไรเพิ่มเติม มากกว่าที่ที่เห็นเอาไว้นะครับอ่าก็จะถือว่าจะมีรายจ่ายในลักษณะแบบนี้รวมถึงในเรื่องของอ่าสุขภาพของคนในบ้านนี้นะครับอ่าบางทีถ้ามันไม่ได้เกิดกับตัวมันไปเกิดกับสุขภาพของคนในบ้าน ว่าคุณแม่เรานะคุณพ่อคุณแม่เราอ่าบางครั้งมีอาการเจ็บๆป่วยๆอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ต้องอ่าเหมือนตามดูแลตามคอยดูแลหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์มันก็เลยจะประมาณว่าจะไปเสียทรัพย์นะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ แต่ถามว่า เงินน่ะเงินมันยังเข้าอยู่ไหมล่ะนะก็ต้องตอบว่าเงินมันยังเข้าอยู่นะครับเงินจากการงานเงินจากการกระทำงานอะไรต่างๆของเรามันก็เข้ามานะส่วนส่วนหนึ่งแต่มันเข้ามาแล้วมันก็จะออกพร้อมออกเลยนะอารมณ์ประมาณแบบนี้ครับทีนี้มาดูในเรื่องของเนื้องานกันบ้าง เนื้องานเนี่ยนะยังคงมองว่านะครับยังเป็นไปได้อยู่เรื่อยๆนะยังเป็นไปได้อยู่เรื่อยๆ ก็คือว่าไม่ได้มีเหตุไม่ได้มีเหตุร้ายอะไรต่างๆนานาเข้ามานะจะเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกของของตัวเรานะครับบางทีมันมีเรื่องอื่นๆมามีผลกระทบ มันก็เลยผ่านไปทำให้ในเรื่องของการทำงานบางครั้งอาจจะไม่ได้มีความสุขมากนัก อ่าเดือนเดือนนี้ก็เลยมีเหตุว่า หลายๆคนนะครับ อยากจะเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของหน้าที่การงานอยากจะเปลี่ยนบริษัทอยากจะย้ายบริษัทนะถามว่าทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้นะในในบางส่วนก็คือว่าสามารถเป็นเดือนที่ เราสามารถส่งเอกสารนะครับใบสมัครงานนะแล้วก็มีเกณฑ์ดีด้วยนะครับที่จะมีคนมาเรียกสัมภาษณ์มีข้อตกลงต่างๆนะครับเข้ามาแต่ถามว่าจะสมหวังสมใจในเดือนสิงหาคมนี้เลยหรือไม่นะครับมันเป็นแค่ช่วงเริ่มไงช่วงเริ่มของการขยับขยายช่วงเริ่มของการผลัดเปลี่ยนหลายๆอย่างแต่ยังไม่ได้สมหวังสมใจอะไรอย่างที่ใจคิดอย่างที่ใจปรารถนาต้องการนั้นเต็มที่เต็มกำลังสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นสามารถทำได้นะแต่ว่า จะต้องอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมัน นะไอ้คำว่าไม่ไม่ไปคาดหวังกับมันก็คือยังต้องอยู่ที่เก่าก่อนนะนะครับยังทำงานที่เดิมไปก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีเหตุไม่ดีนะเพราะช่วงจังหวะดาวถึงแม้ว่าดาวหลายๆดวงนะครับเขาจะเดินดีให้เห็นในตำแหน่งหน้าเนี่ยแต่ก็มันยังคงมีภาวะที่ยังไม่เสถียรนะสักเท่าไหร่นะครับต้องต้องรอไปอีกสักช่วงจังหวะหนึ่ง เดี๋ยวเดือนต่างเดือนอื่นๆนะที่เหลือของปีนี้นะครับก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นโคจรกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของตัวเรามากขึ้น ดวงชะตาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นเดือนที่นะสามารถที่จะเหมือนไปนำเสนองานไป present งานเนี้ยนะถ้ามีคนไหนเป็นเป็น กลุ่มที่จะต้องเข้าประชุมบ่อยนะครับกลุ่มที่จะต้องเดินทางแล้วไปเสนองานอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าไอ้เนื้องานในลักษณะแบบนี้นะถือว่าออกมาดีนะครับประชุมอะไรพูดจาอะไรนะครับคนในที่ประชุมหัวหน้าก็จะเข้าใจนะครับเข้าใจเรานะครับก็ขอให้พูดแบบเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนเป็น เรื่องๆไปนะครับอย่ามารวมนะมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามานะครับก็ถือว่าในเรื่องของการพบปะหาผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่ยังมีประโยชน์อยู่นั่นเองนะครับถือว่าเดือนนี้ระหว่างตัวเรากับทางหัวหน้างาน ตัวเรากับทีมประชุม ยังสามารถเข้ากันได้ดีอยู่นะครับยังเอื้อเอื้อประโยชน์ต่อกันตัวเรากับทางด้านของบริวาร เป็นอย่างไรกันบ้างนะบริวารก็ถือว่ามาช่วยเหลืองานของเราเนี่ยนะครับได้เป็นอย่างดี แต่ได้เป็นอย่างดีไม่ได้เต็มเดือนนะครับช่วงต้นๆเดือนยังถือว่าให้ประโยชน์นะให้คุณประโยชน์ดีกับกับดวงชะตาแต่พอ พ้นจากนั้นไปนะประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปบางครั้งยังมีเหตุทำให้เกิดความเสียหายได้อย่างบางทีเราไปคุมงาน ลูกน้องไปทำงานด้วยถ้าพอเราไม่ได้ไปคุมงาน ลูกน้องอาจจะมีเหตุทำให้หลายๆอย่างนั้นผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นยังเป็นเดือนที่เราจะต้องตามนะตามงานอยู่ตามประกบ ทางด้านของบริวารอยู่นะครับยังคงอาจจะมาให้ มาช่วยเหลือโดยที่เราไม่วางแผนไม่ชี้นำนะยังยังคงไม่ได้นะครับในเดือนของสิงหาคมนี้เพราะระหว่างเรากับทางบริวารจะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อผิดพลาดนะในบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะในดวงชะตาได้ในส่วนส่วนหนึ่ง ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับยังหมายถึงว่าอย่างบางคนนะครับมีลูกมีบุตรหลานเล็กๆนะครับก็ต้องดูแลให้ดีด้วยนะเพราะมีเหตุว่าลูกหลานอาจจะเจ็บป่วยนะครับเข้าโรงพยาบาลไปตรวจรักษาแบบนี้ได้นะหรือว่าลูกน้องเราบางทีมีเหตุเจ็บป่วยนะ พอลูกน้องมีเหตุเจ็บป่วยเนี่ยเป็นยังไงล่ะนะโรคฮิตๆต่างๆช่วงนี้ก็ยังยังไม่จบลงไป เราก็ต้องระมัดระวังนะความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างตัวเรากับทางด้านของบริวารด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะนำพาโรคภัยต่างๆกลับเข้ามาสู่ดวงชะตาของอ่าชาวธนูได้นั่นเอง ทีนี้นะครับชาวธนูบางคนโชคดีไงนะมีดาวดีๆในดวงชะตาเยอะได้เริ่มต้นงานใหม่นะในเดือนสิงหาคมนี้ ก็ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ถึงแม้จะได้เริ่มต้นงานใหม่ก็อย่าเพิ่งถอดใจถอดกำลังใจไปว่างานที่เราไปเริ่มใหม่มันงงๆนะ มันทำแล้วเรารู้สึกว่า จะจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกนะครับอันนั้นก็ใจเย็นๆไปนะค่อยทีนี้มันมันจะแก้ไขยังไงล่ะถ้าสมมติเราได้เริ่มงานใหม่เดือนสิงหาแล้วเวลาเข้าไปทำจริงกลัวไม่ผ่านโปร อ่าก็ต้องคอยถามหัวหน้า เพราะมันมีดาวของความเมตตา นะของผู้หลักผู้ใหญ่โคจรเข้ามาถึงดวงถึงชะตาของตัวเราอยู่ถูกไหมแล้วก็ถ้างงอะไรถ้าสับสนอะไรถามตรงๆเลยนะทำยังไงทำยังไงนะครับไม่ต้องกังวลใจไปว่าเขาจะมองว่าเราไม่รู้ไม่เก่งนะ พอเราคุยกับเขาแป๊บหนึ่งเรารู้เนื้องานเราแป๊บหนึ่งเรามาทำอ่ะเดี๋ยวผลงานมันก็โชว์มาดีเองอ่ะแต่ช่วงแรกๆก็ต้องเข้าใจกันบ้างนะครับถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็ อืมก็เป็นเรื่องของเขาแล้วแหละนะแต่แต่มองว่าเดี๋ยวเราต้องค่อยๆปรับตัวไปนะครับเดือนเดือนนี้บางทีมันมีโปรเจกต์อะไรเข้ามารวมถึงคนที่ทำงานอยู่แล้วอ่ะถ้ามีโปรเจกต์อะไรเข้ามาใหม่ๆบางทีมันยังสับสนอยู่นะในบางส่วนต้องมีการประชุมกันต้องมีการปรึกษาทีมอ่าแล้วหลายๆอย่างนั้นจะโคจรกลับมา เป็นเรื่องดีๆนะครับ ในเรื่องของความรัก นะในเรื่องของความรักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเราไปใส่ใจในเรื่องของการงานนะซะเยอะ อ่าคนรักก็ต้องเข้าใจชาวธนูแค่ได้หนึ่งพอบางครั้งอาจจะไม่มีเวลาให้กัน บางครั้งอาจจะ ไม่ได้มาเติมเต็มนะส่วนที่ขาดไปครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยความสัมพันธ์ ชาวธนูก็ เวลาลุยงานเต็มที่เต็มกำลังแล้วก็อย่าลืมนะมาดูในเรื่องของความรักได้เพราะในเรื่องความรักในช่วงเดือนสิงหาคมค่อนข้างที่จะเปราะบางบางครั้งทะเลาะกันไป นะ มันอาจจะง้อกันยากนิดหนึ่งนะในเดือนเดือนนี้มันต้องคอยปล่อยวางไปอะไรไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปอ่าก็อย่าเพิ่งไป ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับจะได้ไม่ต้องมาตามเหนื่อยตามง้อนะเพราะเหตุเปราะบางมันเกิดขึ้นแล้ว คนที่เพิ่งคบกันมานะเพิ่งคบกันมาก็ถือว่าเดือนเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ห่างกันหน่อยนะครับอาจจะไม่เข้าใจกันมีเกณฑ์การแบบว่าไม่สนใจนะไม่สนรักนะครับเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องคอยดูกันไปยาวๆแล้วกันครับคนโสดนะครับเดือนเดือนนี้ยังไม่ได้เห็นโอกาสดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักอาจจะต้องลุยงานเต็มที่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวความรักดีๆนั้นจะโคจรกลับเข้ามาให้เราได้สมหวังสุขใจนะครับแต่อาจจะไม่ใช่เดือนสิงหาคมเท่านั้นเอง ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยทำให้ทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสุขในทรัพย์สุขในรักสุขในสุขภาพดีๆ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เทอญ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต